สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูแกงฟักทองนะครับเมนูโปรดโจ๊กเลย อ่าใส่หมูสามชั้นนะครับ ฟักทองหั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใบโหระพา ใบมะกรูดนะครับ พริกชี้ฟ้าแดง พริกแกงนะครับสูตรพริกแกงก็สามารถ search ใน YouTube ได้เลยว่าพริกแกงเผ็ดในต้มโจ๊กก็จะได้สูตรพริกแกงนี้มานะครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บตัดหวานนะครับแล้วก็หัวกะทิแล้วก็หางกะทินะครับ มีเพียงเท่านี้ส่วนผสมง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับก็จะเริ่มจากการใส่กะทิหัวกะทิลงไปก่อนนะครับ เราจะเอาไว้เคี่ยวกับพริกแกงนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่หนึ่ง พอกะทิเริ่มเดือดนะครับก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ หลังจากที่เราใส่พริกแกงลงไปนะครับเราก็ ตีให้พริกแกงมันแตกละลายลงไปกับกะทิก่อนนะครับแล้วก็เคี่ยวให้มันงวดแล้วมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสนะครับ ในส่วนนี้เลยก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลานะครับ จะรอน้ำตาลปี๊บละลายสักครู่นะครับ พอน้ำตาลปี๊บเราละลายแล้วนะครับก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับวันนี้เป็นหมูสามชั้น ใครจะใช้เป็นไก่หรือว่าเนื้อหมูสันก็ได้นะครับปลาดุกก็ได้อร่อยนะครับ ตรงนี้เร่งไฟนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัด ให้เนื้อหมูเริ่มสุกนะครับ หลังจากเนื้อหมูเริ่มสุกนะครับก็จะเป็นฟักทองนะครับนี้ก็หั่น ล้างไว้แล้ววันนี้จะหั่นชั้นไอชิ้นใหญ่นิดนึงว่า เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้หมูสามชั้นสุกด้วยฉะนั้น เดี๋ยวฟักทองมันจะเละนะครับไม่น่าทาน เดี๋ยวผัดให้ ฟักทองเนี่ยมันโดนกับพริกแกง สักนิดนึงก่อนนะครับให้มันมีความหอม โอเคครับพอผัดมาสักครู่นะครับ เราก็จะใส่ หางกะทิ นี่นะครับ เหตุผลอย่างหนึ่งที่เราใส่ฟักทองลงไปก่อนนอกจากเพื่อไปผัดกับพริกแกงแล้วนะครับ ก็คือจะทำให้เราสามารถกะ ปริมาณหางกะทิที่เราจะใส่ไปเพื่อให้มันท่วมพอดีได้นะครับไม่น้อยเกินมากเกินในกรณีที่เราไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับ อาจจะยังจำไม่ได้ โอเค ตรงนี้เราจะต้องรอให้มันเดือดจนกว่าฟักทองจะสุกนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมาโรยใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็ใบโหระพาอ่า ครับผมหลังจากที่เราตั้งหม้อมาจน ฟักทองสุกแล้วนะครับก็สีมันจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ลองกดดูก็ได้นะครับ นี่นะฮะแตกแล้วเดี๋ยวจะเละนะครับ เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ถ้าใครมีพริกหยวกก็ใส่ได้นะครับหอมเหมือนกัน ใบมะกรูดครับ นี่ต้องคนเบาแล้วล่ะเพราะว่าฟักทองสุกแล้วเดี๋ยวมันจะ เละ นี่นะครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับ อืม ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นนะครับเป็นแกงกะทินะครับ วันนี้คงไม่ตักใส่ถ้วยให้ดูนะครับ <laughs> ก็มาดูมาแบ่งปันวิธีทำมันเป็นเมนูที่เราทานทั่วๆไปบ่อยๆก็ทำง่ายๆนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับส่วนผสมต่างๆโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปดูได้เลยแล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ